สวัสดีครับ หนึ่ง นาทีกับช่างตัวจริงวันนี้ ผมจะพาไปดู สี่ วิธีในการเลือกซื้อหลอดไฟ ไปดูกันเลยครับ หลอดไฟมีทั้งหมด สาม ชนิดคือ หนึ่ง หลอดไส้หรือหลอด incandescent มีข้อดีคือให้แสงที่เป็นธรรมชาติกว่า สอง หลอดนีออนหรือหลอดฟลูออเรสเซนต์มีข้อดีคือให้แสงสีที่นวลตาและสบายตากว่า สาม หลอด แอล อี ดี ซึ่งมีข้อดีคือประหยัดไฟกว่าหลอดชนิดอื่นๆ สี่ ขั้นตอนในการเลือกซื้อหลอดไฟ หนึ่ง เลือกหลอดไส้ หลอดนีออน หรือหลอด แอล อี ดี สอง เลือกชนิดขั้วเป็น อี สิบสี่ หรือ อี ยี่สิบเจ็ด สาม เลือกกำลังวัตต์การใช้งาน ซึ่งจะบอกถึงความสว่างที่มากขึ้น ยิ่งวัตต์มาก ยิ่งสว่างมาก แต่ก็กินไฟมากเช่นเดียวกัน สี่ เลือกโทนสีของหลอดไฟ Daylight คือแสงสีขาว ส่วน Warm White คือแสงโทนสีเหลือง และนี่ก็เป็น สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ในการเลือกซื้อหลอดไฟนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ ช่างตัวจริง Engineering Expert สวัสดีครับ